แฟนของใครโทร มา ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน เขาโทรมาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้า เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใครถึงโทรมาเรียกหา หัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ทีว่าฉัน ก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าจะรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่ได้โทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รัก ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ ขอเสียงคนที่ไม่อยากเป็นชู้หน่อยแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ช่วยหน่อย สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ทีว่าฉัน ก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ ขอบคุณค่ะ อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้นะคะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของตั๊กแตนแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอบพระคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกๆกำลังแรงใจนะคะจากพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะคะจ๋า ขอบคุณนะคะเอาอีกแล้วบอกกระดาษแล้วนะ เอาเพศยังจ๊ะ
ไปคิดถึงกันสักหน่อย
ฮะ โอ้โห จ๋าขอบคุณมากนะคะที่แนะนำผลงานเพลงกันมานะคะหลายๆท่านเลยนะคะขอบคุณมากจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาละ
ใครก็จะนั่งแบบนี้แล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของตั๊กแตนแล้วก่อนจะจากกันไปนะคะตั๊กแตนยังมีอีกหนึ่งผลงานเพลงทิ้งท้ายนะคะแล้วก็เป็นผลงานเพลงตามคำขอด้วยเมื่อสักครู่นี้สาวๆขอมาคืนใจให้กัน
เอาไปคืนใจ